ครับรถมาส่งก๋วยเตี๋ยวครับผมก๋วยเตี๋ยวเดลิเวอรี่ มาแล้วครับ รถมาส่งก๋วยเตี๋ยว แบบคุณแม่มาแบบคุณแม่ นี่ครับก๋วยเตี๋ยวคนส่งก๋วยเตี๋ยวมาแล้วครับ น้ำตกด้วยครับเนี่ย ครับน่ากินเลยครับ วันนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวแก๊ปมาครับมาวิ่งมาส่งถึงบ้านเลย น่ากินไหมครับ 320 บาทยังมีครับผม ขอชิมก่อนแล้วกันนะครับผม อร่อยครับอร่อย งั้นผมขอรับประทานก่อนแล้วกันนะครับผม มาแล้วครับนี่ครับ กินก่อนนะครับ อร่อยครับผม เยี่ยม เยี่ยมทานก่อนนะครับผม